สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plant versus Zombie Hero ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นใน Challenge Mode ค่ะ ประจำวันที่ สอง เดือน ห้า สองห้าหกห้า ค่ะ พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ วันนี้นะคะเราจะเล่นเป็นเนปตูน่าค่ะ แล้วการ์ดที่เราจะได้หลักๆนะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับการ์ดตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นการ์ด Sport Imp Zombie ค่ะ ชื่อว่า Team Mascot ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมี skill นะคะ ทุกๆ turn นะคะ ที่เริ่ม turn ใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้ Sport Zombie ทุกตัวนะคะ damage บวกหนึ่งแล้วก็เลือดบวกหนึ่งค่ะ เอาล่ะ นี่คือครั้งแรกที่ปุ๊กเล่นซอมบี้ให้ทุกคนดูหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะทุกครั้งจะเล่นแต่ plant นะคะ Citron versus เนปตูน่าค่ะ เราจะดูสมองก่อน ถ้าสมองที่มันเยอะๆ เราก็ไม่เอา สอง สอง สาม สี่ โอเค ได้อยู่กันไปกัน เอาละค่ะ เราได้การ์ด trick ประจำตัวของเนปตูน่านะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถสร้างปลาหมึกขึ้นมานะคะ โดยมี damage สาม แล้วก็เลือดสองนะคะ แล้วก็สามารถเล่นบนน้ำได้ด้วยนะคะ amphibious เนี่ย เล่นบนน้ำได้ด้วยโอเค เอาละรอบแรกนะคะ เขาให้ใส่ซอมบี้ก่อน แต่ว่าเราใส่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเรามีแต่ซอมบี้ที่มันค่าสมองเกินสองนะคะ ก็ต้องปล่อยให้ทาง plant เล่นก่อน plant ได้ส่งกระเทียมมาค่ะ กระเทียมมี damage บวกหนึ่งเลือดบวกห้านะคะ skill ของกระเทียมตัวนี้นะคะ สามารถเคลื่อนซอมบี้ที่ยิงมันนะคะ ไปทางซ้ายได้ แต่ทีนี้เนี่ยทุกคนในเกมนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ ที่สูงจะอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็น้ำจะอยู่ขวามือ แต่เกมนี้ได้ทำการสลับกันค่ะ น้ำอยู่ซ้ายมือที่สูงอยู่ขวามือนะคะ แล้วเขาวางกระเทียมไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าซอมบี้ที่ยิงตัวเนี้ยยิงเข้าไป ถ้าซอมบี้มี amphibious ซอมบี้ก็จะย้ายมาทางซ้าย แต่ถ้าซอมบี้ไม่มี amphibious ซอมบี้ก็จะอยู่ที่เดิมค่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะเล่นตัวนี้ก็ได้นะเนี่ยสามทับสองเออ เราเล่นได้ เราเล่นเสร็จปุ๊บใช่ไหม เป็นการใส่ปลาหมึกเข้าไปค่ะ ปลาหมึกมี damage สามเลือดสองนะคะ ทางนู้นมี damage หนึ่งเลือดห้า พอเราตีกันปุ๊บเนี่ย ทางเราเลือดจะเหลือหนึ่งแล้วปลาหมึกก็จะย้ายมาอยู่ในน้ำค่ะ ส่วนทางนู้นก็เลือดจะเหลือสองเพราะว่าเรามี damage สามไง เขามีเลือดห้าโอเค อามาแลกกันปุ๊บปุ๊บ โอเค ปลาหมึกย้ายมาทางซ้ายค่ะ อ่ะ turn ที่สองค่ะ turn ที่สองเราจะเล่นตัวนี้กัน ตัวนี้นะคะ ชื่อ Sumo Wrestler นะคะ เป็น sport zombie ค่ะ ตัวนี้นะคะ พอเราเล่นปุ๊บนะคะ จะติดสถานะ gravestone ฝั่งนู้นจะไม่รู้นะคะว่าเป็นซอมบี้อะไรนะคะ และซอมบี้ตัวนี้นะคะ เมื่อโผล่จาก gravestone ปุ๊บนะคะ มันจะสามารถย้าย plant ได้ค่ะ ย้ายให้ไปเลนไหนก็ได้ โอเค อ่ะ เราใส่เข้าไปมันเป็น gravestone แบบนี้ ทางนู้นไม่รู้นะว่าเราเล่นอะไร มันไม่รู้ด้วยว่าเราใช้สมองไปกี่สมอง มันไม่รู้ด้วยนะคะ โอเค มันใช้ skill นะคะ พืช พืชคงกระพันในรอบนี้ค่ะ ก็คือ ก็คือ ก็คือพืช พืชคงกระพันนั่นแหละ โอเค พอเราขึ้นมาใช่ไหมเราก็ย้าย เราย้ายกระเทียมให้มันไปอยู่รวมกันดีกว่า เออ กระเทียมอยู่รวมกับกระเทียมเนี่ย ดีที่สุดเลย อ่ะ ตัวนี้นะคะ เลนนี้ตีไป โดน เราโดนสอง damage แล้วเราก็ตีไปอีกสอง damage ค่ะ โอเค เราได้ของดีแล้วทุกคน เรามาเล่นตัวนี้ดีกว่า เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค ตัวนี้นะคะ ชื่อทีมมัสคอตค่ะ เป็น sport imp ซอมบี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทุก turn หลังโจมตีเสร็จนะคะ ซอมบี้ที่เป็น sport ซอมบี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะที่เป็น sport ซอมบี้ที่เราลงเล่นไปแล้วนะคะ damage จะบวกหนึ่งแล้วก็เลือดบวกหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นพี่ปุ๊ก ถ้าพี่ปุ๊กเป็น plant นะคะ พี่ปุ๊กจะจัดการตัวนี้เป็นตัวแรกเลย แต่ทางนู้นเขาเล่นส่งตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อ Mayflower นะคะ เป็น Flower Plant เป็น plant ตระกูลดอกไม้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มี skill Amphibious ด้วย คือสามารถเล่นในน้ำได้ด้วยนะคะ และทุกครั้งที่ตัวนี้นะคะทำร้ายซอมบี้ฮีโร่ก็คือตัวเนปตูน่าของเราเนี่ย ตัวนี้ก็จะจั่วการ์ดขึ้นไปนะคะ ให้กับฮีโร่ฝั่งนู้น ตัวนี้นะคะ เราควรจะทำลายตัวนี้ด้วย อ่ะสามทางนู้นติดบล็อกค่ะ สร้างวอลนัทไว้ตรงนี้ โอ้โหมันฉลาดนะ สร้างวอลนัทไว้ตรงนี้เนี่ย อ่ะยิงมาโอโอเค นี่ไง แล้วมันก็จั่วการ์ดขึ้นมือทางนู้นไปค่ะ แล้วเราก็ยิงเข้าไป ตัวนี้ก็ยิงเข้าไป การโจมตีจากซ้ายไปขวาค่ะทุกคน เอาล่ะ เอาล่ะ เราจะเล่นตัวไหนดี ตอนแรกกะว่าจะเล่นตัวนี้ต่อดีไหมอะเอาตัวนี้ต่อไหม เออ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดสมมติมีตัวนี้สองตัวนะ พอครบ turn นะ สองตัวนี้นะคะ มันก็จะช่วยเชียร์นะคะ กลายเป็นขึ้น damage turn ละสอง damage เลยทุกคนอ่ะดูทางนู้นจะแก้ skill ยังไง คิดนาน คิดนาน ทางนู้นนะคะ ส่ง plant ที่อยู่ในน้ำมา ใส่สองทางเลยทุกคน อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวอธิบายให้ฟังค่ะ plant ตัวนี้นะคะ มี skill Amphibious ก็คือเล่นบนน้ำได้นะคะ แล้วถ้าเกิด plant ตัวนี้ถูกปลุกนะคะ มันจะสามารถทำให้ plant ฝั่งนู้นน่ะมองส่องเข้าไปใน gravestone ของเราได้ แล้วก็จะรู้ว่าใน gravestone ของเราเนี่ยมีซอมบี้อะไรนะคะ อันนี้ก็คือความสามารถของ plant ตัวนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้มี skill Team Up Team Up ก็คือวางซ้อนได้นะคะ แล้วก็ Amphibious ก็คือวางในน้ำได้นะคะ แล้ว damage ของมันจะบวกหนึ่งแล้วเลือดบวกหนึ่งนะคะ ต่อเมื่อเล่น plant ในเลนของมันอีกต้นหนึ่งเอาล่ะ ตอนนี้ก็ก็ปล่อยไป อ่ะมา ยิงมายิงกลับแลกกันปึ๊บ โอเค กระเทียมยิงมาเราติดบล็อกค่ะ เราติดบล็อกแล้วเราจะใส่ gravestone ไหม ไม่ใส่ ไม่ใส่ทุกคนเอ๊บยิงไป ตัวนี้ยิงมา โอเค อ่า เรียบร้อยค่ะ อ่า ต่อไปเราจะเชียร์กันเอง เชียร์ เย้ damage ขึ้นหมดเลย นี่ก็เชียร์ต่อ เย้ เรียบร้อยค่ะ damage ขึ้นนะคะ เลือดขึ้นนะคะ สองตัวนี้ดีมากเลย แล้วเราจะส่งตัวนี้เข้าไปค่ะ ตัวนี้ก็คือ Zombie Coat ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็น Mustache Sport Zombie นะคะ เป็นซอมบี้มีหนวดแล้วก็เป็นโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเล่นปุ๊บนะคะ จะทำให้สปอร์ตซอมบี้ของเรานะคะ อยู่ในสถานะคงกระพันค่ะ ไม่สามารถถูกโจมตีได้ ใส่ปุ๊บเนี่ย คงกระพันทั้งแถวเลย อ่า โดนโจมตีไม่ได้เลยทุกคน มา แล้วก็เสร็จแล้วก็ตา plant ค่ะ plant ปลุกเลย มันก็ส่งตัวนี้มาป้องกันนะคะ แล้วก็ส่งในน้ำมา โอเค ทีนี้เนี่ยเรามีการ์ดตัวนี้ค่ะ การ์ดตัวนี้นะคะ จะทำให้ซอมบี้เนี่ยไปซ่อนอยู่ใน gravestone แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่ในรอบหน้านะคะ ดังนั้นเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป เพราะว่าเราจะใช้ skill อมตะอีกครั้งหนึ่งทุกคน เออ พอมันโผล่ขึ้นมาจาก gravestone นะคะ มันจะได้ skill อมตะอีกครั้งหนึ่งทุกคน อ่ะเล่นเลย อ่ะโดนโจมตีสอง กระเทียมยิงไม่โดน โอเค ตัวนี้ยิงเข้าฮีโร่เจ็ด อ่ะมันก็ใช้ skill อมตะกับตัวนี้ ไอ้คงกระพันกับตัวนี้ โอเค โอเค คงกระพัน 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 เรียบร้อยค่ะ เป็นไงล่ะ เลือดพุ่ง เลือดพุ่ง ตัวนี้นะคะใส่ในน้ำได้นะคะ เพราะตัวนี้ของเรามี amphibious ค่ะ ก็เอาไว้ป้องกันไอ้ตัวนี้แทน แต่ว่าแลกๆกันนั่นแหละ อ่ะเรียบร้อยค่ะ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เต็มมือไปหมดแล้ว เต็มพื้นไปหมดแล้ว ทางนู้นส่งตัวนี้มาอีกแล้ว นี่ไงมันซ้อนทำให้ตัวนี้ damage ขึ้น แล้วก็ skill ของตัวนี้นะคะทำให้ amphibious ทั้งหมดอะ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ นี่คือ skill ของ Navy Bean ค่ะ ทีนี้เนี่ยพอตัวนี้ขึ้นมาใช่ปะซอมบี้ที่เป็นสปอร์ตซอมบี้เอามาตะอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคน นี่แหละโคตรเจ๋งเลย อ่ะตัวนี้ยิงไป ตัวนี้ตาย อ่ะยิงไป ยิงไป จัดการเลย จัดการเลย จัดการ จัดการ เรียบร้อยค่ะ โอเค ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ นี่ไงเนี่ยเนี่ย โอ้โห อย่างเทพ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่มีซอมบี้ที่เล่นในน้ำค่ะ เราก็ต้องให้ทาง plant เขาเล่นไป เขาก็ส่ง plant มากันทางเรานะคะ นี่นะคะ damage ห้านะคะ เลือดสี่ โอเค แต่ไม่ต้องห่วงหรอก <laughs> เราเยอะกว่าอยู่แล้ว ยิงไป ยิงมา ยิงไป ยิงมา รอบนี้จัดการ plant ได้หมดทุกตัวเลยทุกคน โอเค รอบหน้า ตายแน่ๆ รอบหน้าตายแน่ๆ <laughs> โอเค โอ้โห โคตรดี เอาล่ะ เรามี skill ปูพื้นนะคะ เอ้ย เดี๋ยว มันส่ง plant ตัวนี้มา ตัวนี้นะคะ skill ก็คือทำลาย อ่าทำสี่ damage นะคะ ใส่ซอมบี้ทุกตัว แต่สี่ damage ก็ ก็ของเราก็ยังโอเคอยู่ ยังไงเราก็ชนะนะคะ อ่า เราใส่ skill ปูพื้น skill นี้นะคะ เป็น skill black hole หลุมดำนะคะ ถ้าปูพื้นปุ๊บนะคะ plant น่ะที่เล่นไม่ว่าเขาจะเล่นเลนไหนนะคะ จะถูกดูดมาเลนนี้ แล้วก็ plant ก็จะ damage ลบหนึ่งค่ะ เอาล่ะ ดูจากสถานการณ์นะคะ ยังไงเราก็ชนะแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้นะคะ ตีเข้าไปเจ็ดนะคะ ตัวนี้ก็ตีการสู้กันตายทั้งคู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตีเข้าไปอีกเก้านะคะ เลือดทางนู้นนะคะ เหลือสิบเท่านั้น ดังนั้นนะคะ ชนะแล้วค่ะ ยิงเข้าไป อ่ะ แลกกันตาย เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือเนปตูน่าค่ะซิตรอน versus เนปตูน่านี่ก็คือ Daily Challenge ของวันนี้นะจ๊ะ โอเค หลายๆคนนะคะ เวลาเริ่มเกมอาจจะได้การ์ดไม่เหมือนกับที่ปุ๊กเล่นนะคะ แต่ว่าก็จะเข้าใจการ์ดบางการ์ดแล้วนะ ที่ปุ๊กอธิบายให้ฟังนะทุกคนอ่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย